สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าคิดอ่านแก้ไขรัฐธรรมนูญ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 4 ครับ ท่านผู้ชมครับ ในตอนนี้ผมจะพูดถึงความคิดที่จะขอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบสอง ซึ่งอยู่ในหมวดหน้าที่ของชนชาวไทย และมาตรา เจ็ดสิบสาม ซึ่งอยู่ในหมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ มาตรา เจ็ดสิบสอง เป็นเรื่องของการกำหนดให้การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ ซึ่งมีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนแรกก็คิดกันว่าจะใช้มาตรการนี้ กระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆ จะได้เป็นการป้องกันการซื้อเสียงไปด้วยในตัว แต่เอาเข้าจริงนอกจากจะไม่ช่วยในเรื่องการกระตุ้นให้มีผู้มาใช้สิทธิ์มากขึ้นเท่าที่ควร และไม่สามารถป้องกันการซื้อเสียงได้แล้ว ยังกลับจะเป็นการผลักภาระให้ประชาชน และสร้างความยุ่งยากในการบริหารจัดการมากขึ้นไปอีก ที่สำคัญมาตรานี้เท่ากับผลักให้ประชาชนและนักการเมืองไปเป็นลูกไก่ในกำมือของกกต.และเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กกต.มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมและจัดการเลือกตั้ง และที่ร้ายกว่านั้นคือทำให้กกต.เฉื่อยชา ไม่กระตือรือร้นในการอำนวยความสะดวกและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งให้ประชาชนอย่างทั่วถึง เพราะคิดอยู่แต่ว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หนักๆเข้าก็เลยกลายเป็นว่า กกต.มีอำนาจเหนือประชาชน ที่สามารถสั่งให้ประชาชนไปเลือกตั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ สรุปว่ามาตรา เจ็ดสิบสอง ที่ว่าโดยการบังคับให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ที่ถึงแม้จะมีส่วนดีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เท่าส่วนเสียซึ่งมีมากมายกว่าเป็นหลายเท่า ดังนั้นผมจึงเห็นว่าสมควรยกเลิกมาตรานี้ไปเสียเลยจะดีกว่า อีกประการหนึ่ง ประเทศที่กำหนดให้การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ในโลกนี้ ก็เหลืออีกเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้น อย่างเช่นออสเตรเลีย สิงคโปร์ และอีกบางประเทศในลาตินอเมริกา ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกอะไร ถ้าจะยกเลิกมาตรานี้ไปเสีย เพราะเป็นภาระแก่ประชาชน ไม่ถูกต้องตามหลักประชาธิปไตย และสิ้นเปลืองยุ่งยากแก่การบริหารจัดการ รวมทั้งการออกกฎหมายและการกำหนดกฎกฎเกณฑ์กติกาต่างๆที่เกี่ยวข้องอีกด้วย ส่วนส่วนมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งอยู่ในหมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนั้น เป็นเรื่องของการจัดให้มีและการใช้กำลังทหารโดยเฉพาะ ข้อความเดิมมีอยู่ว่า รัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยและบูรณภาพแห่งเขตอำนาจรัฐ และต้องจัดให้มีกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยจำเป็น และเพียงพอเพื่อพิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตยความมั่นคงของรัฐสถาบันพระมหากษัตริย์ผลประโยชน์แห่งชาติและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเพื่อการพัฒนาประเทศ ท่านผู้ชมครับถ้าดูเผินๆแล้ว ข้อความที่ว่านี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร เพราะครอบคลุมหมดทุกด้านแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อความที่ว่ารัฐต้องพิทักษ์รักษา การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่ที่ผ่านมาการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถูกล้มล้างโดยการรัฐประหารที่ใช้กำลังทหารเป็นเครื่องมือบ่อยครั้งแต่ก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไร แม้แต่ศาลสถิตยุติธรรม ก็ยังไม่เคยทักท้วงสักแอะเดียว ดังนั้นเพื่อให้มาตรานี้มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชน รวมทั้งการปกครองระบอบประชาธิปไตยมากขึ้น ผมจึงเห็นว่าน่าจะเพิ่มข้อความลงไปสองเรื่องดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง เพิ่มข้อความจากเดิมที่ว่ากำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อใช้ในการทั้งหลายที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญทุกฉบับแล้วผมยังอยากให้เพิ่มข้อความคำว่าเพื่อป้องกันกอบกู้ประเทศและช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติร้ายแรงตามธรรมชาติลงไปด้วย จะได้ไม่ต้องมีปัญหามาถกเถียงกันว่าจะต้องออกพรกฉุกเฉินเพื่อให้ทหารออกมาช่วยรัฐบาลในการป้องกันน้ำท่วมและช่วยเหลือประชาชนหรือไม่ เพราะถ้าระบุไว้ในรัฐธรรมนูญเช่นนี้เมื่อเกิดมีภัยพิบัติใหญ่หลวงซึ่งเกินกำลังหน่วยราชการตามปกติอยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็สามารถสั่งให้ใช้กำลังทหารออกมาดำเนินการได้ทันที และเรื่องที่สองผมขอเสนอให้เพิ่มความเป็นวรรคสองของมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ดังนี้ครับ การใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือล้มล้างรัฐธรรมนูญเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยไม่ใช่วิธีการที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้จะกระทำไม่ได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าคิดอ่านแก้ไขรัฐธรรมนูญในตอนที่ สี่ ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ